อ้ออ้อนี่คือ The Joy Of Creation Demo และผมก็เชื่อว่าผมเป็นหนึ่งในคนแรกๆที่สามารถเอาชนะเกมนี้ได้ภายใน 1 ชั่วโมง ด้วยความที่ว่าเกมนี้เป็นการ Remake ระดับความยากของมันก็ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อย่าลืมที่จะกดไลค์ sub คอมเมนต์แล้วก็ไปดูกันเลย The Joy of Creation dot against the void The world turns for me อ่าเส้นทางและจุดหมาย จอฟ้าเฉย กำลัง restart เอาไม่ใช่ อะไรนะ
This dialogue.
This dialogue
Something's wrong.
ประโยคนี้มันมีบางอย่างแปลกๆว้าว What the fuck ว้าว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 อ่า โอ้ โอเคโอ้ยเชี่ยแบตกูจะหมดแล้ว หายแล้วไฟจะดับเฮ้ย หาฟิวก่อน นี่ปะอ้าวเชี่ยวางไว้ตรงนี้นี่หว่า เอาเปลี่ยนฟิวครับ อ่า ไหนดูซิ อ่า โอ้ how เป็นไปได้ยังไง โว้วโว้วโว้วว้าว Damn it bro ทำไมเกมถึงภาพสวยขนาดนี้ เอาละเราต้องหาฟิวไว้ก่อน นี่แหละคือสิ่งสำคัญ เนี่ยฟิว แล้วครับ เอาละตัวแรกที่จะมาเลยก็คือ Freddy ต้องเช็คให้ครบทุกมุม เจอแล้ว มันอยู่ทางด้านซ้ายของตรงนี้ เอ้าพลาด ที่ไหนอ่ะ ไม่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 แบตไฟฉายกูหมด เปลี่ยน หาละต้องหาฟิวอีกอันหนึ่งก่อน ผมดู Freddy ก่อนดีกว่า น่าอยู่ตรงกลางนะ ไม่อยู่แฮะ ไม่อยู่ อยู่ไหนเออ โอเคไม่อยู่ผมก็หาฟิวรอเลย ผมจับทางนั้นละ ถือว่าเรียนรู้เร็ว เอาละไอ้ Freddy มันอยู่ไหน เฟเดเฟเด where are you แล้วคิดถึง Freddy โอเค เราเห็นขานายละ นายอยู่ด้านซ้ายใช่ไหม ไม่มันคือด้านขวาต่างหากโอ้ โอ้ เติมก่อน เติมก่อน อ่าฮะ ไปเลย ฮึบ เรียบร้อย เราจะต้องรอดไปจากที่แห่งนี้ให้ได้ ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม เอ้ยใจอีตัวเอง ตัวเอง ตัวเอง เองทำอะไรด้านซ้ายอ่ะอ๋อ ตัวเอง ตัวเองไปแล้ว make to do list คืออะไรอ่ะ to do list อะเอาไว้ที่หลัง มึงตายมาเดี๋ยวไม่ได้ทำหรอก เจอแล้วเจอแล้ว ด้านขวา bye bye Freddy โอ้ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่เอาไม่ใช่ กล้องไอ้เชี่ยกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครวะน่ะบัดนี่มึงต่อยกล้องกูทำเพื่อ อ่าปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยเป็นเคี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย หอนหายใจทำไมเจ็ดกล้องสอง เรียบร้อย อยู่จริงด้วย เรียบร้อย เป็นไงบ้าง Freddy โดนแฟดหน้าไปทีชิบหายเลยไม่เอง เฮ้ยเจอฟิวเร็วแฮะวันนี้เฮ้ยผมจะเป็นคนแรกที่เล่นครั้งเดียวผ่าน โอ้โอ้โอ้อีนี่อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เป็นอะไร โอ้ ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ จ้องตามันจ้องตามัน เจอแล้วครับ ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลย ส่องเลย เอ้า ไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะเฮ้ย ตายอยู่ข้างล่างเรียบร้อยเฮ้ยมาอีกเหรอ อ่า เฮ้ย ไอ้ห่านั่นอยู่ไหนอะ บอกว่าอะไรอะอันนี้อะไรอะ แมนเมนเมคานิก คืออะไรครับมึงอยู่ไหนมึงโผล่หัวมาดิ ไอเวนหาไม่เจอว่ะเฮ้ย What the fuck เฮ้ย อะไรอะไร คืออะไรมันคืออะไรเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ไม่เคยตัวนี้ไม่ได้อยู่ในการคาดคะเน เพราะอื่นผมช่างมันก่อนละกัน ตอนนี้ก็คือไอ้ที่นี่สำคัญกว่า คือตัวอะไร ทำยังไงต้องทำยังไงหาอะไรให้มันเหรอ หาอะไรเอ่ยไม่แน่ใจ คัพเค้ก คัพเค้กคัพเค้กคัพเค้ก หาคัพเค้กหาคัพเค้กมีกี่มีหลายตัวใช่ไหม ตัวที่สอง ฟิวฟิวเผื่อเจอฟิวด้วย เหี้ยน่ากลัวอยู่นั่นน่ะ My God เจอฟิวเจอฟิวเจอฟิวเก็บฟิวดิ ดูข้างล่างดูข้างล่าง เห็นหน้ามัน ไปยังไปแล้ว Holy shit อี กิ้งก่าเปลี่ยนสี โอ้ ตามมันอยู่ไหน ไปยังยังยัง ไปแล้ว ฟ็อกซี่ฟ็อกเป็น หาอีชี โอเคเจอ Freddy ละ Freddy ทำอะไรอยู่มุมซ้ายอะไปเกาะกำแพงทำไมมาเอาไฟนี่ไปแดกก่อน สวยครับ ตีห้าแล้วตีห้าแล้วตอนนี้ยังไม่มีอะไรมีปัญหาแต่ก็คือห้องแม่งเละแล้วเพราะชิก้า ไม่อยู่ โอ้ my god อู้กูเพิ่งเปลี่ยนเอง ไอ้เป็นตันไรถ้าไฟเกิดการกระพริบเราจะไปทันที โอเคเราต้องมีสตินะครับเล่น The Joy นะ แต่ว่าก็คือระบบมัน กูยังไม่ทำเชี่ยอะไรเลย เอาละ คัพเค้ก บั๊กครับทุกคนมันบั๊กเมื่อกี้เอาใหม่ ผมบั๊กแล้วครับทุกคนผมบั๊ก โอเควนลูปเป็นคำแนะนำใช่ไหม ตอนตาย จาก Creator เพื่อที่จะชนะ ตามหาหมีแล้วก็ทำให้มันตาบอดซะ ทำอย่างนี้จนกว่านาฬิกา จะหมุนครบรอบ หมุนครบรอบก็เกินหกโมงดิ ก็เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง have fun แค่นี้ แค่นี้ แค่นี้จริงเหรอจริงกูก็เห็นด้วยกับตัวละครเมื่อกี้มันมากันหลายตัวเลยพร้อมกัน ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าเศร้ามาก เรียบร้อยไอหมี เฟเดเฟเดอยู่ไหนฟิวจะหมด let's go เปลี่ยนฟิวนี่โอเค เหี้ยเอ้ย ตาบอดไปซะเพื่อน เฮ้ยโอเคอยู่นี่ เราตรงได้เลย อ๋อมันอยู่ตรงไหนอะ แป๊บนึงนะมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ต้องข้างหน้าเราเลยดิ เอ้ย ไอ้เวน ฟ็อกซี่ไม่อยู่ อืมคำราม สักโอ้ยเฮียเวนนี่อีกแล้ว โอเค ดีที่เราไปซ่อมก่อนไม่งั้นเราตาย ร้อย เดี๋ยวชิก้าจะมาชิก้านี่แหละตัวปัญหาผมไม่รู้ว่ามันจะ ให้เวลาเรานานแค่ไหนในการที่เราจะสามารถหาคัพเค้กให้เจอตอนนี้หกโมง มาแล้วมันมาแล้ว เอาฟ็อกซี่ก่อน ฟ็อกซี่เร็วๆ ไปครับ ไม่น่าอยู่ใกล้ๆ แล้วก็ไกลต่อเดี๋ยวเดี๋ยวแบตนี่จะหมด ไปครับ โอเคอย่างดีตอนแรกแค่สามตัว Freddy อยู่หน้าขวา Freddy อยู่หน้าขวา ไปต่อแต่ข้างขวาข้างซ้ายมีบอนนี่ ข้างขวามีบอนนี่เราเอา Freddy อย่างเดียว shit shit อะไร holy shit เหรอเพื่อน คนเล่นน่ะหนักกว่ามึงอีก เอ้ยเดี๋ยว เกือบแล้วเกือบแล้วมองยากมองยาก ไปหนึ่ง มาละ เฮ้ยเจอฟิวอีกอันหนึ่ง โอ้ my god แบตหมด เฮียแบตจะหมดหมดเลย แป๊บนึงดิ แป๊บนึงดิ แป๊บนึงดิเพื่อน ผมเอาวันหนึ่งก่อนเลยได้ไหม เจอละ สอง แล้วก็ตู้ เก็บดิ ทันอยู่ทันอยู่ โอเค ไปแล้ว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 ไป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  Holy fucking shit เกือบ Foxy Foxy แล้ว Foxy แล้ว คราวนี้ Foxy มาชัวร์ สักมุมหนึ่ง อ่าเราถูกครับ โอ้ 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 เอาละ Freddy อยู่ขวา ไปก่อนเลยมึง เยี่ยมมันเริ่มมองไม่ชัดครับ อ่า ตามึงอยู่ไหน แบตแต่เพิ่งหมดนะเว้ย โอเค โอเค Holy shit โอ้ อีกตัวนี่คราวนี้ ไม่เล่นนะไม่สนุกด้วยนะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ผมไม่มีฟิวอยู่กับตัว ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ที่ห้า หาฟิวต่อ ฟิวฟิวฟิว เจอแล้วเจอแล้ว ถ้าฟ็อกซี่ถ้าเราเจอฟ็อกซี่ก็คือเรา ชิวๆเลย โอ้ my god จะบอกนะว่า เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยโดนฟ็อกซี่ก่อนด้วย ทำไงล่ะที่นี่ เฮ้ย กูว่าละ Freddy อยู่นี่ ตีห้ามันจะมา มาละมาละ หนึ่งครั้งไอ้นี่เอาแค่ ไม่กี่ครั้งเองครับ สองสามครั้งมันจะไป เราจะไปหา Freddy เฮ้ยตรงนี้ปะ ใช่แหละ ใช่ครับ ไป Freddy อยู่นี่ โอเค อ่านี่มาเร็วดีนะเพื่อน ห้าครั้งเลยเหรอ สี่ครับ เอ๊ะเอ๊ะกี้อะไรเมื่อกี้ตัวอะไร จะมาหรือยัง ชิก้าจะมาหรือยังอืม มาแล้ว ใช่ปะ อยู่ไหน มาพอดีเลยมาพอดีเลย มาพอดีเลยมันรู้ใจ นี่ก็จะหมดอีก เก็บไปแล้วสองไม่ต้องห่วง ใช้ได้อีกสามครั้ง หนึ่งครั้ง โอเค เราต้องไปเติม flashlight กัน อะไรจะหมดแคมขวาหลอก เยี่ยม เฮ้ยตามันอยู่ไหนอ๋อ อ่าแล้วจะหมดละ Freddy อยู่ไหน โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย ช่างหัว Freddy แล้วตอนนี้ ใช้ได้กี่ครั้ง ได้อยู่ เต็ม max เลยนี่หว่า เขาเพิ่งเติมมาไงล่ะ เราจะเจอฟิวระหว่างที่กำลังหาคัพเค้กด้วย เพราะฉะนั้นก็ easy อะไรทีนี้ ตัวที่หนึ่ง เฟรมมันจะอยู่ตรงนู้นหมดเลยใช่ไหม สอง สามพร้อมฟิว เจอฟิวอีกอันหนึ่งละ สี่ อ่ะฮะฟิวอยู่ล่างสุด กล้องเริ่มมืดมัว ตอนนี้เป็นแปดแล้ว อีกแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ มันเริ่มมืดลงนะครับ เก้านาฬิกาเรียบร้อย อีกสามชั่วโมง อีกแค่สาม สามรอบเท่านั้นชิก้าจะเป็นตัวปัญหาของเราในการผ่าน กูยังพูดไม่ถึงคำเลย เจอแล้วเจอแล้ว สอง สามหมดแล้วปะ เดี๋ยวขอลองใหม่ก่อน อีกสามตัว สี่ เปลี่ยนก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนดีกว่า เจออีกอันหนึ่งละ ห้า หก ไปแล้ว no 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 ใจเย็นๆทำได้นายทำได้ ตัวปัญหาเราออกไปแล้ว เหลือแค่ตัวเวนตะไล อยู่ไหนวะ เออ โอเคไม่เอาบอนนี่ โอเค ค่อยๆเลื่อนกล้องอะ อยู่หน้าเรา โอ้หมดพอดี ใช้ได้อีกเจ็ดครั้ง ฟ็อกซี่ ยังไม่มี เอาชิก้าก่อน ผมว่ามีพอ หนึ่ง สอง สามพร้อมเก็บฟิว ขอแค่ฟ็อกซี่อย่าพึ่งสี่ ห้าฟิวอีกอันหนึ่งอยู่ข้างบน อันสุดท้าย หก ไป ฟ็อกซี่ เยี่ยมพอดีเลย โอเค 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 ไปแล้วไปเร็วดี ไปดีมาดีนะจ๊ะ ที่อยู่ข้างหน้าเลย อ้าหมดอีกแล้ว กล้องกลาง ไม่มีกล้องขวา มา ไปแล้ว อีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอเคปล่อยที่นี่ไป อยู่ไหน ขวา โอเค มันคือตัวอะไร ความดาวความดาว มันจบแล้ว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  จบแล้วจริงไหมไม่แน่ใจ มึงโอเวอร์ปลอมกูไหมเนี่ย The fuck ฮะ ไปแล้ว มาแล้ว โอ้ ใครโทรมารับ เออฮัลโหล ผู้สร้าง นายกำลังจะ ได้เข้าใกล้ ยังไง
Any of this possible?
The threshold The path ฉันสามารถเห็น มันได้ ฉันสามารถเห็นจุดจบ
Are you?
อะไรนายคืออะไร
What does that even mean?
นั่นมันหมายความว่ายังไง นายทำได้หรือเปล่าโอ้โอ้ ประตู โอ้ ติดตามชม ตอนต่อไป To be continue ครับผม เฮ้ย เอาเรื่อง The Joy of Creation โอ้ my god เรียบร้อย จบแล้ว The Joy of Creation Demo ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ก็ตัวเต็มอาจจะปล่อยออกมาในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ก็เร็วกว่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะ ก็คือขอบคุณมากจริงๆสำหรับคนที่สนับสนุนมาตั้งนานนะฮะตอนนี้ก็พันสามร้อยห้าสิบ sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้ถึงหมื่น sub ไวๆเหมือนกัน ก็อย่าลืมที่จะบอกไลค์คอมเมนต์ sub เพื่อให้ทุกคนเห็นคลิปนี้ โดยทุกคนก็จะได้สนับสนุนผมขึ้นไปอีก ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ